สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ผมสร้างมั่งเนาะวันนี้มาพบมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนที่เขาเรียกว่าอู่นะครับ อู่เรือเนาะชนิดอู่ลอยนั่นเอง อู่เรือเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายประเภทนะครับผม ก็อย่างตามภาพครับ อู่นี้เขาเรียกว่าอู่ลอยนะครับ นั่นก็คืออู่ที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับผม <laughs> เวลาเขาจะเอาเรือขึ้นนะครับมาอยู่บนอู่ลอยตัวนี้เนี่ยทางอู่นะครับเขาจะจมนะครับจมลงไปในน้ำเนาะให้ได้ระดับ แล้วก็จะทำการชักลากนะฮะเรือลำใหญ่ๆเนี่ยเข้ามานะฮะเข้ามานั่งหมอนที่อยู่บนอู่เนาะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะทำการลอยอู่นะครับลอยอู่เพื่อยก เรือนะฮะให้ลอยอยู่บนบกนั่นเอง <laughs> ก็คล้ายๆเรือดำน้ำนะครับประมาณนั้นแต่ระบบมัน ง่ายกว่านะครับผมระบบมันง่ายกว่ามันไม่เหมือนเรือดำน้ำเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูท้องเรือแล้วกัน ท้องเรือนะครับมีการผ่าตัดใหญ่เนาะเนี่ย <laughs> ผ่าตัดเธอผู้นี้นะครับผ่าท้องเรือ เนื่องจากการใช้งานนะฮะมัน เขาเรียกว่ายาวนานเนาะเนี่ย ก็ส่วนใหญ่นะครับความเสียหายจะเกิดขึ้นในชิ้นในส่วนที่เรียกว่าถังบลาดนะครับถังบลาดหรือถังน้ำถ่วงเรือนั่นเอง เนี่ย แวบมาเลยมาเลย นะฮะถังน้ำถ่วงเรือ อ่าอย่างเงี้ย เยอะแยะครับเยอะแยะงานนู้น ใต้นู้นก็มีครับใต้นู้น <laughs> พี่ช่างเชื่อมเขานอนกลางวันกัน <laughs> อ่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาผ่าเรือนะครับเนี่ย ผ่าเรือผ่าท้องเรือเพราะว่าเนื้อเหล็กเจ้าตัวนี้นะครับเนื้อเหล็กท้องเรือเจ้านั้นเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งน้ำทะเลนะครับน้ำทะเลที่พยุงตัวเรือให้ลอยนั่นเองฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำถ่วงเรือนะครับทำไมต้องตัดเหล็กตัวนี้เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนนะฮะ อ่าทั้งทั้งที่ดูเนี่ยมันก็หนาอยู่เนาะเจ้าตัวนี้หนาสิบห้านะครับผมหนาสิบห้าเนาะ สิบห้าหรือสิบหกมิลนั่นแหละไม่งั้นก็สิบแปดมิลเนาะโดยประมาณทำนองนั้น อ่าเหล็กยังหนาอยู่ทำไมต้องเปลี่ยนเนาะ มันมันหนาเป็นจุดๆนะครับแล้วก็บางเป็นจุดๆเจ้าตัวนี้เนี่ยท้องเรือเขาเหล็กเหล็กเหล็กพื้นตัวนี้พื้นท้องเรือเขาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการกัดกร่อน อ่ามันกัดกร่อนเนี่ยเป็นหลุมเป็นหลุมไม่ใช่เป็นหลุมจากภายนอกนะดูจากภายนอกนี่มันก็เรียบๆเนาะดูจากพื้นการยิงทรายมันก็ยังเรียบนะครับมันกัดกร่อนเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ด้านนี้ฮะเป็นหลุมอยู่ด้านในด้านในตัวนี้ด้านในแบบนี้ฮะมันเป็นหลุมหลุมลึกเวลาเราอ่าเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตรวจตรวจเช็คความหนาของเนื้อเหล็กนะฮะตามเขาเรียกมาตรฐานของเรือเนาะ ปรากฏว่ามันไม่ผ่านนะครับเหล็กมันบางมันเป็นหลุมอย่างนั้น <laughs> เนื่องจากขาดการป้องกันอะไรบางอย่างนั่นเองเพราะว่าปกติเนี่ยภายในห้องที่เรียกว่าห้องถ่วงเรือพวกนี้มันเป็นน้ำทะเลอยู่แล้ว เขาก็จะทำการทาสีเรือเนาะเวลาเรือเขามีการซ่อมทำเนี่ยเขาก็จะเข้ามานะครับผมทำทำสีเรืออยู่ในห้องนี้แหละนะครับมันมีทางลงมีทางเฉพาะของเขาอยู่แล้วล่ะ เอาไว้สำหรับการซ่อมบำรุงเนาะแล้วที่สำคัญเลยเขาก็จะติดตั้งอ่า เขาเรียกว่าแร่กันกร่อนนั่นเองนะครับ เอาไว้ภายในตัวเรือตรงนี้แหละ เพื่อป้องกันการกัดกร่อนของน้ำทะเลที่มีต่อเหล็กตัวเรือนะครับ แต่รู้สึกว่าการบำรุงรักษาเนี่ยจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่เนาะ เลยทำให้เหล็กมันมีปัญหานะครับ ตัวเรือมีปัญหา โอ้ เยอะเลยเยอะเลย มีตัวอย่างให้ดูไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวหาดูก่อน <laughs> อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขออนุญาตนะครับ โอ้ เพียบเลย <laughs> อันนี้เหล็กแผ่นใหม่ แผ่นใหม่ที่เขามาเปลี่ยนเนาะ เนี่ย ภายใน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เหล็กที่เขาตัดออก เหล็กที่เขาตัดออก เวลาเขา survey หรือเขาเช็คความหนาของเหล็กนะฮะ ด้วยเครื่องมือพิเศษเนาะ ความหนาของเหล็กมัน มันไม่ผ่าน มันไม่ผ่าน <laughs> มันเป็นหลุมเป็นจุดๆว่างั้นเขาก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หมด เรือลำนี้เนี่ย เขาเรียกว่าซ่อมทำมโหฬารเลยทีเดียว อันนี้แผ่นใหม่ทั้งแผ่นเลยนะ แผ่นเต็มเลย ก็มาเปลี่ยน ตอนนี้ อ่า เขาเรียกว่าช่างผ่าเนาะ ช่างผ่าตัด <laughs> เขาก็ทำการ เขาเรียกว่าเตรียมตัวที่จะเย็บแล้วนะครับ เตรียมตัวเย็บแผลแล้วเนี่ย เหล็กใหม่นะ เอามาใส่ โอ้ สุดยอด สุดยอด การกร่อนมันเป็นหลุม เป็นหลุมแบบไหนยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เป็นหลุมจากภายนอกเนาะ เนี่ย เนี่ย มันเป็น เป็นหลุมอย่างเงี้ยนะฮะ มันหลุมลึกนะครับ หลุมลึก อันนี้ลึกประมาณสี่มิลมั้งเนี่ย เจ้าตัวนี้ สี่มิล สี่มิลเลยทีเดียว เนี่ยฮะ ดูจากรอยเล็บผมเดเนี่ยฮะ มันกร่อนจากข้างในนะครับ ออกมา แต่รูนี้เนี่ยมันกร่อนจากข้างนอกเนาะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับผม เหตุผลที่เขาต้องตัดเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเรือเนี่ย โอ้ <laughs> เสียงดัง เวลาเขาเรือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเปรียบ ฝรั่งเนี่ยเขาจะบอกว่าเรือเนี่ยเปรียบเสมือนผู้หญิงเนาะ ซึ่งต้องการการดูแลเป็นพิเศษ การดูแลการเอาใจใส่เนาะ เวลาเราดูหนังเกี่ยวกับเรือนะครับ เรือพวกเรือใบเรือสมัยโบราณเนาะ ก็จะบอกว่าทุกคนทำความสะอาดนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแหละ อาวุธประจำตัวของคนประจำเรือสมัยนั้นก็คือ พวกอะไรไม้ถูพงถูพื้นเนาะ ต้องขัดถูตลอดเวลาเนาะ ประมาณนั้นแหละ เรือเหล็กก็เช่นกันครับ เรือเหล็กก็เช่นกัน ก็ต้องการดูแลรักษาแบบอย่างทั่วถึงเนาะ แต่เจ้าตัวนี้มันเกิดข้อผิดพลาดนั่นแหละ เรื่องของการดูแลรักษานะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะ เรือลำนี้ เรือลำนี้มีอายุการใช้งานก็ประมาณ สิบแปด ปีมาแล้วนะ ก็ถือว่าโดนเติบเนาะ สิบแปด ปี ก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วล่ะ ทำนองนั้น เอาแบบคร่าวๆเนาะ เท่าที่ผมรู้ อ่า เอามาฝากกันนะครับผม เกี่ยวกับงานท้องเรือนะครับ งานท้องเรือ อันนี้ก็เป็นยังไงบ้างเนาะข้างใน ไม่ได้เอาไฟฉายมานะฮะขออภัยด้วย ก็มุดถ่ายกันแบบสดๆเลยนะ โอ้พอเห็นเนาะ อ่าไฟจากโทรศัพท์นะครับจากกล้องเนาะก็พอเห็นนะข้างใน เพราะว่าตามที่ผมเคยเคยเข้ามาในห้องบัลลาสต์นะฮะหรือห้องน้ำถ่วงเรือเนี่ยผมก็เคยเข้ามานะครับภายในมันจะมีธงมีท่อมีระบบวาล์วนะครับที่จะให้ช่างลงมาทำงานเนาะผมก็เคยลงมา มันก็จะถูกติดตั้งด้วยแร่กันกร่อนนั่นเองนะฮะแต่เจ้าเรือลำนี้เนี่ย ด้วยความประมาทเนาะ <laughs> หรือด้วยอะไรเหตุผลหลายๆอย่างนะครับผมเขาไม่ได้ติดตั้งแร่กันกร่อน แล้วก็ไม่ได้บำรุงดูแลรักษาเกี่ยวกับสีเนาะ สีนะครับผมภายในตัวเรือนั่นเองอันนี้คือสีภายนอกเนาะนี่สีภายนอก นะครับผมสีภายนอกเนาะไอ้พวกที่เราเห็นนั่นสีภายนอกแต่ภายในนั้นก็ต้องทาสีด้วยเหมือนกันนะฮะเพื่อรักษาเนื้อเหล็กให้มีอายุการใช้งานนานที่สุดนะครับผมเท่าที่เราจะทำได้นะครับประมาณนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่นะการซ่อมทำเนี่ยเรือพวกนี้จะซ่อมทำอ่าเขาเรียกว่าตอนเวลาเรือขึ้นอู่เท่านั้นเนาะ อย่างหลายๆบริษัทเขาก็จะอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่า save cost หรือ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมทำประมาณนั้นเขาก็เลยไม่ได้ซ่อมไม่ได้ทำเนาะ แล้วอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร บริษัทเรือเองเนาะขาดประสบการณ์ในการดูแลเรือตัวเองประมาณนั้นเพราะว่าคนประจำเรือเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะแยะขนาดแบบว่าเรือลำใหญ่ๆเนี่ยมีคนเป็นร้อยคนเหมือนกับเรือใบเรือ สำเภาเหมือนสมัยโบราณเนาะ เรือคนประจำเรือเขามีคนแค่เท่าไหร่ยี่สิบกว่าคนเนาะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบห้าคนทำนองนั้นนะฮะซึ่งเรือมันก็ลำเบ้อเลยเนาะบรรทุกทีสี่หมื่นตันห้าหมื่นตันนะครับ หรือระดับเล็กๆก็ เจ็ดแปดพัน ตันประมาณนั้นเนาะ ซึ่งการดูแลของคนประจำเรือเขาก็ไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่างานของคนประจำเรือเขาก็จะมีงานประจำของเขาอยู่แล้วเนาะ จะเอามาแบบว่าตรวจสอบตรวจเช็คทุกๆอ่าซอกทุกตารางนิ้วของตัวเรือมันก็เป็นไปได้ยากนะครับผมเพราะว่าเรือเนี่ยมันมีหน้าที่นะครับขนส่งสินค้าระหว่างท่าเรือหนึ่งไปอีกท่าเรือหนึ่งเนาะ ซึ่งแค่การงานเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยมันก็ อ้วกแล้วนะฮะสำหรับ เจ้าหน้าที่ประจำเรือเนาะ อ่ามาฝากกันครับผมงานท้องเรือนะฮะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ช่างนะครับช่างเหล็กเนาะเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมตัวที่จะเย็บกันแล้วเย็บแผล <laughs> ได้เหล็กมาก็เย็บแผลนะฮะ การเย็บแผลท้องเรือนี่ไม่ได้ง่ายๆนะฮะ ต้องเชื่อมข้างนอกเชื่อมข้างในเนาะ เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องพร้อมต้องครบนะฮะแล้วต้องใช้ประสบการณ์ด้วยโดยเฉพาะมุมเว้ามุมโค้งนะฮะมุมเว้ามุมโค้งเนาะมุมแหว่งอะไรต่างๆเนาะเนี่ย ต้องใช้ประสบการณ์สูงนะฝีมือต้องเติกหนึ่งเลยแหละ เรือลำนี้ไม่มี bow thruster เนาะ อ่ากินน้ำลึกแปดเมตรนะฮะนี่เดี๋ยวผมพามาดู สาวๆเนี่ยเขาชอบว่าเสริมดั้งเสริมจมูกกันใช่ไหมทำศัลยกรรมเนาะเรือเขาก็มีเหมือนกันนะทำ อ่าเสริมดั้งเสริมจมูก <laughs> เนี่ยเขาก็ผ่าดั้งผ่าจมูกนะผ่าเหล็กเนาะโอ้เนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าหัวทวนฟันคลื่นนะ อ่าหัวทวนฟันคลื่นเนาะเนี่ยก็ผ่าไว้ เพราะว่ามันยังไงฟันคลื่นนั่นแหละหัวมันยุบมันบุบนะเหล็กมันบางทำนองนั้นนะเหล็กมันบางนะฮะรอยกร่อน นะมันเจอแรงปะทะของกระแสน้ำเนาะรอยกร่อนนะ มันก็เลยต้องตัดเปลี่ยนประมาณนั้นโอ้ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า ทำ อ่าเรือเนี่ยซ่อมเรือแบบนี้เนี่ยหมดเยอะไหม เอ่อแม่ผมก็ว่า <laughs> พูดยากเนาะมันเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมหนักก็หมดเยอะพอสมควรเอาง่ายๆแล้วกันเฉพาะสีทาเรือนะฮะสีเจ้าตัวนี้สีทาเรือนะครับผม ก็หมดหลักล้อนะครับหลักล้อก็หลักล้านนะครับผมประมาณนั้นเนาะไม่ไม่ถึงไม่ถึงล้านก็เฉียดเฉียดล้านนะครับเอาแค่สีนะเพราะสีก็ไม่ได้ทาแค่ชั้นเดียวนะมีชั้นสองชั้นสาม สามชั้นสี่ชั้นนู่นแหละนะแล้วแต่เกรดแล้วแต่คุณภาพของเรือนะครับแล้วแต่มาตรฐานของเรือเนาะ อ่าอ๋อสิบนาทีละเอาแค่นี้ละกันครับผมกับสร้างมากอย่าลืมนะครับเข้ามาดูมาชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ อ่าช่องของผมเนี่ยทำเพื่อการศึกษาเนาะไม่ได้ทำเพื่อ อ่าเอาเรตติ้งเอาโฆษณาเอาอะไรทำนองนั้นนะครับผมไม่เอา <laughs> ไม่เอาเอามาเขาเรียกว่าเอามาเผยแพร่นะครับผมในสาขาอาชีพงานทางเรือเนาะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสร้างมั่งสวัสดีครับ